โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอา Smash มาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เครื่องยัง ไม่รู้จะได้เปล่านะครับ เพราะว่าน้ำเข้าเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็โครงได้อยู่นะครับ จะมีไปก็แค่โช้คหน้าคู่หนึ่ง แล้วก็น็อต2ตัว น็อตยึด2ตัว อันนี้ยังมีอยู่ ตัวเบรก แต่หมดสภาพแล้ว แล้วก็ล้อนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอป้ามาใส่นะครับ ล้อเก่า นะ แล้วก็ ยังเหลือแค่นี้ครับ ลงเหลือแค่นี้ คือมันไปทั้งแถบนะครับ ไฟเบอร์ไปหมด แล้วก็บางโคนกระตาไฟบางโคนไปหมดนะครับ น้ำมันเครื่องเก่ายังมีหลงเหลืออยู่ นะครับ เหลืออยู่แค่นี้ ผมก็จะแกะรื้อดูนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป2แน่นอน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รื้อนะครับ ก็ดูนะครับ ไปหมดนะครับ เห็นไหม แตกหมด ไปหมดนะครับ ก่อนนี้ผมใส่โช้คแต่งนะครับ โช้คหลังเป็นโช้คแต่ง โอ้ย ต้องมาแกะรื้ออีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอรื้อก่อนนะครับ